สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำเมนูง่ายๆกันนะคะ กับเมนูไข่ม้วนคีโตฉบับง่ายๆ ลงมือทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะมาหั่นกันก่อนค่ะ ในส่วนของหอมซอยค่ะ ตามด้วยไส้กรอกนะคะ เราจะใช้ไส้กรอกคีโตนะคะ หลังจากนั้น เราไปตอกไข่กันนะคะ ซึ่งเราจะใช้ไข่ถึงสี่ฟองด้วยกันนะคะ และ แยกไข่ขาวจากไข่แดงออกจากกันค่ะ ส่วนของไข่ขาวไข่แดงนะคะ เราก็จะใส่นะคะ ด้วยน้ำปลานะคะคีโต เอ่อ ตามด้วยผงปรุงรสคีโตนะคะ ส่วนไข่ขาวก็เหมือนกันนะคะ หลังจากนั้นค่ะ เราตีให้เข้ากันนะคะ โดยที่แยกไข่ออกจากกันเรียบร้อย ส่วนของไข่ขาวนั้นนะคะ เราก็จะใส่ในส่วนของไส้กรอกลงไปค่ะ ส่วนของไข่แดงเราจะใช้หอมซอยลงไปนะคะ เราไป แล้วเราก็เลือกใช้กระทะเทฟลอนนะคะ ทาน้ำมันมะกอกลงไปก่อนเลยค่ะ หลังจากนั้นเทไข่ขาวลงไปค่ะ ปิดฝานะคะ เพื่อให้ไข่นั้นสุกนะคะ เสร็จแล้วพักส่วนนี้ไว้ค่ะ ทำไข่แดงกันต่อนะคะ ปิดฝาค่ะ ให้ไข่สุกค่ะ เอามาม้วนกันเลยนะคะ โดยที่เราจะใช้ไข่ไข่แดงลงไปนะคะ ตามด้วยไข่ขาวค่ะ ม้วนกันเลยนะคะ และตัดพร้อมเสิร์ฟกันเลยค่ะ เป็นเมนูไข่ม้วนญี่ปุ่นนะคะ แบบคีโตแบบง่ายๆกันนะคะ เป็นเมนูที่ช่วยให้อิ่มท้องนานนะคะ เพราะมีโปรตีนสูงนั่นเองค่ะ เราเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ